ในวันเสาร์ที่แดดร้อนแรงเมย์และกลุ่มเพื่อนๆได้ตัดสินใจไปเที่ยวที่ตลาดนัดแห่งหนึ่ง ที่มักจะมีของเก่าและของสะสมขายอยู่เสมอเมื่อเดินผ่านแผงขายของต่างๆไปเรื่อยๆทั้งเมย์และเพื่อนๆก็สนุกสนานกับการมองหาสิ่งที่น่าสนใจจนกระทั่งพวกเขามาหยุดอยู่ที่ร้านขายของเก่าเล็กๆร้านหนึ่งที่ตั้งอยู่ลึกเข้าไปจากทางเดินหลักของตลาดดูเหมือนว่าไม่ค่อยมีใครเข้าไปในร้านนี้เลยทั้งร้านเต็มไปด้วยของเก่าโบราณที่มีฝุ่นเกาะจับ เฮ้ย นี่มันร้านอะไร ดูเหมือนจะมีของแปลกๆนะ ทิ้งพูดขึ้นเมื่อเห็นภาพของโบราณที่สะท้อนในกระจกเก่าๆใกล้ๆตัว เมย์รู้สึกแปลกๆกับร้านนี้เหมือนมีบางอย่างที่ดึงดูดใจให้เธอเข้าไปมันเหมือนกับความรู้สึก ที่ไม่สามารถอธิบายได้แต่ก็ยากที่จะละสายตาจากร้านนี้ไปได้ ไปดูหน่อยไหม มีของสะสมเก่าๆดูน่าสนใจนะ เมย์พูดกับเพื่อน ฮ่าฮ่า ก็ได้ไปดูเล่นๆนี่แหละ ตั้มตอบพลางยิ้ม เมย์และเพื่อนๆเดินเข้าไปในร้านทุกอย่างภายในร้านมีอายุอย่างชัดเจน จากชุดโซฟาไม้เก่าๆ ไปจนถึงกล่องเครื่องประดับที่ดูคล้ายจะเป็นของหายากทุกชิ้น ดูมีเรื่องราว และความทรงจำที่ฝังอยู่ในนั้น เมื่อเดินไปเรื่อยๆเมย์ก็เริ่มเห็นกระจกโบราณขนาดใหญ่ ที่วางอยู่ตรงมุมของร้านกระจกดูเก่ามาก จนสีของกรอบกระจกแทบจะลอกออกไปแล้วแต่สิ่งที่ดึงดูดเมย์มากที่สุดคือความแปลกประหลาดที่สะท้อนออกมาในกระจกราวกับมีเงาของบางสิ่งบางอย่างอยู่ในนั้นเงาที่เหมือนจะเป็นคนแต่กลับดูเหมือนจะลอยได้ กระจกนี้มันแปลกจัง เมย์พูดเสียงเบาขณะที่มือของเธอจูบไปบนกรอบกระจกด้วยความอยากรู้ เพื่อนๆของเมย์ยังคงเดินไปดูของอื่นๆ โดยไม่ทันสังเกตแต่เมย์ไม่สามารถละสายตาจากกระจกนั้นได้ในที่สุด เธอเดินไปที่พนักงานขายและถามว่า กระจกอันนี้ขายไหมคะ พนักงานขายมองมาที่เมย์ด้วยสายตาแปลกๆก่อนจะตอบว่า มือกระจกอันนี้เคยมีเจ้าของเก่า แต่ถ้าคุณชอบมันก็ได้ค่ะ เมย์ตัดสินใจซื้อกระจกกลับไป โดยไม่รู้ว่าเธอกำลังทำอะไรบางอย่างที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล ในขณะที่เดินออกจากร้านเมย์รู้สึกถึงความเย็นเยียบที่เริ่มแผ่เข้ามาในร่างกายแม้กระทั่งอากาศภายนอกที่ดูจะร้อนแรงเหมือนเดิม แต่เธอกลับรู้สึกเย็นสบายเหมือนอยู่ในที่มืดและเงียบสงัด เมื่อเธอเดินกลับไปที่บ้านและตั้งกระจกไว้ในห้องของตัวเองเมย์ไม่รู้เลยว่าเธอเพิ่งจะได้สัมผัสกับสิ่งที่ไม่อาจคาดเดาได้สิ่งที่กำลังจะมาเยือนในคืนถัดไป หลังจากที่เมย์นำกระจกโบราณกลับมาที่ห้องเธอวางมันไว้ ในมุมห้องที่สะดวกที่สุด เมื่อแรกเห็นกระจกดูเหมือนจะไม่มีอะไรพิเศษ แค่กระจกเก่าๆกับกรอบไม้สีเข้มที่เริ่มผุพังไปตามกาลเวลาเมย์รู้สึกตื่นเต้นและภูมิใจที่ได้ของเก่าหายากมาเป็นสมบัติของตัวเองแต่กลับมีบางสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนัก คืนแรกหลังจากนำกระจกมาที่ห้องเมย์นั่งทำการบ้านอยู่บนโต๊ะเหมือนจะไม่ได้สนใจอะไรมาก นักจนกระทั่งเธอเงยหน้าขึ้นไปมองกระจกทุกอย่างดูปกติในตอนแรกแต่เมื่อเธอมองไปที่กระจกเงาของตัวเธอ ในกระจกกลับดูแปลกๆเหมือนมีอะไรบางอย่างผิดปกติเงาขาวองค์เธอไม่ขยับไปตามการเคลื่อนไหวของตัวจริง พยายามยืนอยู่ในท่าที่ไม่เคยทำมาก่อนเช่นยืนนิ่งแล้วขยับแขนแต่มองจากกระจกกลับเห็นว่าตัวเองยังคงยืนอยู่ในท่าเดิมโดยที่ไม่ขยับเลย เมย์รู้สึกขนลุกเล็กน้อยและพยายามจะตัดสินใจว่า อาจจะเป็นแค่แสงสะท้อนหรือความผิดพลาดทางสายตาของเธอ แต่เมื่อเธอลองขยับแขนไปอีกครั้งเงาของเธอ ในกระจกก็ยังไม่ขยับตาม อะไรกันเมย์บ่นพึมพำกับตัวเองและตัดสินใจเดินไปใกล้กระจกมากขึ้น พอใกล้มากขึ้นเมย์ได้ยินเสียงแว่วๆที่มาจากกระจกเสียงเหมือนลมหายใจที่เบาๆและแผ่วลงทำให้เธอสะดุ้งและรีบหันหลังกลับไป ไม่เป็นไรหรอกเมย์แค่คิดมากไปเองเธอกล่าวกับตัวเองเพื่อปลอบใจก่อนที่จะปิดไฟและเข้านอน แต่ในกลางดึกเมย์ตื่นขึ้นมาเพราะรู้สึกถึงความเย็นที่แปลกประหลาดเธอหันไปมองกระจกจากเตียงรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังจ้องกลับมาจากด้านในกระจกแม้จะไม่มีอะไรเคลื่อนไหวแต่ท่ามกลางความมืดเงาของเธอ ในกระจกกลับสะท้อนออกมาไม่เหมือนเดิมมันดูเหมือนจะมีการขยับอยู่รางๆราวกับมีใครอีกคนอยู่ในนั้น เมย์ตัดสินใจลุกขึ้นจากเตียงและเดินไปที่กระจกอย่างช้าๆพร้อมกับเสียงหัวใจที่เต้นแรงในอกเธอแตะที่กระจกและรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ไปทั่วมือก่อนที่เงาของเธอในกระจกจะค่อยๆเปลี่ยนออกเป็นภาพของบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้เงาของผู้หญิงในชุดโบราณที่ยืนอยู่ในนั้นขณะที่มันยิ้มให้เมย์อย่างไม่เป็นมิตร ทันใดนั้นเมย์รู้สึกเหมือนมีมือบางอย่างเอื้อมมาจากกระจกกระตุ้นให้เธอกระโดดถอยหลังไปอย่างตกใจ อะไรน่าเมย์ร้องด้วยเสียงสั่นเครือเธอหายใจแรงๆและรีบวิ่งออกจากห้องไป เธอพยายามจะคิดว่ามันเป็นแค่ภาพลวงตาแต่ความรู้สึก ที่ไม่อาจอธิบายนี้ยังคงตามหลอกหลอนเธอไปตลอดทั้งคืนความเย็นในห้องนั้น ทำให้เธอรู้สึกไม่ปลอดภัยแม้ว่าเธอจะพยายามนอนต่อแต่ก็ไม่สามารถหลับได้จนเช้า รุ่งเช้าเมย์ลองเปิดกระจกและมองดูอีกครั้งสิ่งที่เห็นในกระจกยังคงเป็นภาพของตัวเองแต่เงาของผู้หญิงในชุดโบราณนั้นก็หายไปแล้วจนกระทั่งเมย์เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า แล้วเมื่อคืนมันคืออะไร เธอเริ่มรู้สึกได้ว่าอาจจะมีบางในกระจกที่เธอยังไม่เข้าใจและเธอก็ไม่แน่ใจว่าเธอควรจะทำยังไงต่อไป เมย์พยายามที่จะลืมความรู้สึกที่เกิดขึ้นในคืนนั้น และคิดว่ามันอาจจะเป็นแค่ความกลัวจากความเหนื่อยล้าหรือความเครียดที่สะสม จากการเรียนแต่เมื่อผ่านไปอีกไม่กี่วันเธอกลับเริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นมากขึ้น เรื่อยๆกับกระจกนั้น ทุกครั้งที่เธอเดินผ่านกระจกเธอจะเห็นเงาแปลกๆในกระจกที่ไม่เคยมีอยู่ในโลกความจริงเสียงแว่วเบาๆที่เหมือนเสียงกระซิบเริ่มตามหลอกหลอนเธอขณะที่เงาของตัวเอง ในกระจกก็เริ่มเปลี่ยนไปเล็กน้อยบางครั้งมันเคลื่อนไหวก่อนที่เธอจะขยับตัวบางครั้งมันจะทำท่าทางที่แปลกประหลาดเหมือนมีคนอยู่ในนั้น ยิ่งเธอลองมองกระจกนานเท่าไหร่ยิ่งรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ในนั้น ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงแค่เงาของเธอเท่านั้นแต่เป็นเหมือนผู้หญิงในชุดโบราณที่เธอเคยเห็นในกระจกเมื่อคืนแรกผู้หญิงคนนี้เหมือนจะจ้องมองเธอด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตรและแฝงไปด้วยความเศร้าโศก วันหนึ่งเมย์ไม่สามารถทนกับความรู้สึกเหล่านั้นได้อีกต่อไปเธอจึงตัดสินใจหาข้อมูลเกี่ยวกับกระจกนั้นเธอเริ่มไปที่ร้านเก่าแห่งนั้นอีกครั้งหวังว่า จะได้คำตอบว่ากระจกนี้มาจากไหน และมีประวัติอะไรที่อาจจะอธิบายถึงสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อถึงร้านเก่าเมย์พบว่าร้านนั้นยังคงเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแม้กระทั่งพนักงานขายคนเดิม ที่ยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ในมุมเดียวกันเขามองมาที่เมย์ด้วยสายตาเฉยเมย คุณมาที่นี่อีกแล้วหรือพนักงานขายถามเสียงเบา ใช่ค่ะฉันอยากรู้เกี่ยวกับกระจกที่ฉันซื้อมาจากที่นี่มันดูเหมือนจะมีบางสิ่ง ผิดปกติค่ะ เมย์พูดเสียงอ่อนแต่ความกังวลก็แฝงอยู่ในน้ำเสียง พนักงานขายมองมาที่เมย์อย่างเงียบงันสักพักก่อนที่จะพูดขึ้นว่า กระจกนั้น มันเป็นของเก่ามาจากยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่สองมีเจ้าของหลายคนแต่ไม่มีใครเคยอยู่กับมันได้ยาวนาน เมย์ยิ่งรู้สึกแปลกใจมากขึ้นทำไมล่ะคะ พนักงานขายหยุดพูดชั่วขณะและเดินไปที่กระจกอีกอันหนึ่งในร้านที่มีกรอบเหมือนกันก่อนจะพูดว่า มันเคยเป็นของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อลิซาเธอเคยเป็นเจ้าของบ้านหลังหนึ่งที่เกิดเหตุการณ์ประหลาด ตอนนั้นมีเรื่องราวเกี่ยวกับการสูญหายของคนในครอบครัวหลังจากนั้นไม่มีใครสามารถทนอยู่ในบ้านนั้นได้แต่กระจกก็ยังคงอยู่ เมย์รู้สึกถึงบางสิ่งที่พยายามจะผุดขึ้นมาในใจของเธอเธอจึงถามต่อแล้วเกิดอะไรขึ้นกับลิซาคะ พนักงานขายหันมามองเธออย่างช้าๆลิซาเธอหายตัวไปในคืนหนึ่ง พร้อมกับกระจกนี้ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ แต่กระจกนี้ก็ยังอยู่มาตลอด และคนที่พยายามจะเก็บมันไว้ก็ไม่สามารถทนกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ความรู้สึกเย็นเยียบเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่างของเมย์เธอรู้สึกว่าเธอเพิ่งจะได้รู้บางอย่างที่มันมืดมนเกินกว่าจะเข้าใจ ก่อนที่เมย์จะพูดอะไรต่อไปพนักงานขายก็พูดขึ้นอีกว่า ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ดีหรือมันทำให้คุณกลัวอย่ามองมันอีกเลย เมย์เดินออกจากร้านเก่าอย่างเงียบๆหัวใจยังคงเต้นแรงเมื่อเธอเริ่มตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้นมันเหมือนกับว่าเธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงความจริงที่มืดมิดนี้ได้กระจกนั้นไม่ใช่แค่ของเก่า แต่มีบางสิ่งที่เก็บซ่อนอยู่ในนั้น บางสิ่งที่ไม่ควรจะออกมาอีก กลับมาถึงบ้านเมย์ตัดสินใจที่จะทิ้งกระจกนั้นไปแต่เมื่อเธอกลับมาถึงห้องและหันไปมองที่กระจกความรู้สึก ที่ได้เผชิญกลับมาอีกครั้งราวกับว่ามีบางสิ่ง กำลังรอให้เธอเผชิญหน้ากับมัน เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นในห้องความเย็นเริ่มแผ่กระจายทั่วทุกมุม และเงาของผู้หญิงในชุดโบราณนั้นกลับมาอีกครั้ง แม้จะได้ยินคำเตือนจากพนักงานขายในร้านเก่า เมย์ก็ไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าจะทำอย่างไรกับกระจกนี้เธอรู้สึกเหมือนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเธอไปแล้ว การหลีกหนีกลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกมันดึงดูด ให้กลับไปทุกครั้ง วันหนึ่งเมย์ตัดสินใจที่จะลองเอากระจกไปทิ้งที่แม่น้ำใกล้บ้านเธอคิดว่า หากทิ้งมันไปแล้ว มันอาจจะไม่ตามหลอกหลอนเธออีกต่อไป แต่เมื่อเมย์ไปถึงที่แม่น้ำและเตรียมจะโยนกระจกลงไปในน้ำเธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งรั้งไว้กระจกในมือของเธอเริ่มหนักขึ้น เรื่อยๆราวกับมีแรงดึงดูดจากภายในและกระจกเริ่มมีความเย็นจนแทบจะทำให้มือเธอชา เมื่อเธอลองทิ้งกระจกลงไปในน้ำก็พบว่าน้ำ ในแม่น้ำกลับไม่ไหลตามปกติมันเหมือนจะหยุดนิ่ง และกระจกก็ลอยอยู่บนน้ำอย่างประหลาดเมย์ตกใจ และรีบยื่นมือกลับไปคว้ากระจกขึ้นมาจากน้ำเธอพยายามทิ้งมันหลายครั้งแต่ทุกครั้งที่เธอลองทำแบบนั้นกระจกก็เหมือนจะกลับมาอยู่ในมือเธอเสมอ มันเกิดอะไรขึ้นเมย์พูดเสียงสั่นเครือขณะที่เธอเห็นเงาของผู้หญิงในชุดโบราณสะท้อน ในกระจกเสียงกระซิบเบาๆดังมาจากกระจกคล้ายกับว่าเจ้าของเงากำลังพูดอะไรบางอย่าง ทันใดนั้นความรู้สึกไม่สามารถควบคุมได้เริ่มขึ้นเมย์วิ่งหนีจากแม่น้ำไปอย่างทุลักทุเลไม่กล้าหันกลับไปมองกระจกที่ยังคงอยู่ในมือของเธอ กลับถึงบ้านเมย์วางกระจกลงบนพื้นและมองมันอย่างกลัวๆเธอเริ่มรู้สึกถึงการครอบงำที่มันมีกับชีวิตของเธอทุกครั้งที่เธอมองกระจกเงาของผู้หญิงในชุดโบราณจะกลับมามองเธอราวกับจะขอความช่วยเหลือแต่สิ่งที่ทำให้เมย์หวาดกลัวที่สุดก็คือมันไม่ใช่แค่การมองมาด้วยความเศร้าอีกต่อไปแต่เป็นการมองด้วยความเกลียดชังและอาฆาตแค้น ในคืนนั้นเมย์ตัดสินใจไม่มองกระจกอีกต่อไปเธอจะพยายามลบมันออกจากชีวิตของเธอและพยายามกลับไปใช้ชีวิตตามปกติแต่เมื่อเธอนอนหลับความฝันกลับเต็มไปด้วยภาพของผู้หญิงในชุดโบราณที่ยืนอยู่ข้างกระจก และเธอเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นในหู ช่วยฉัน ฉันต้องการคำตอบ เสียงนั้นดังขึ้นในใจของเมย์ซ้ำไปซ้ำมา เมย์ตื่นขึ้นมาด้วยหัวใจที่เต้นรัวเธอรู้สึกเหมือนว่าเธอได้ถูกดึงเข้าสู่โลกของสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ และเธอก็รู้ว่าเธอไม่สามารถหลีกหนีจากสิ่งนี้ได้ รุ่งเช้าเมย์ตัดสินใจเดินไปหาคนที่อาจจะสามารถให้คำตอบแก่เธอได้ เธอไปหาคุณยายของเธอ ซึ่งเคยเป็นผู้รู้เรื่องโบราณและเรื่องเล่าเกี่ยวกับวิญญาณ เมย์เริ่มเล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณยายฟังโดยเริ่มตั้งแต่การไปตลาดนัดและการซื้อกระจกเก่า จนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอในตอนนี้ คุณยายฟังเรื่องทั้งหมดอย่างสงบก่อนที่จะถอนหายใจและพูดว่า กระจกนั้นไม่ใช่แค่ของเก่า มันเป็นสิ่งที่มีพลังบางอย่างอยู่ข้างในมันเคยเป็นของผู้หญิงที่ถูกฆ่าในสมัยก่อนเพราะเธอไม่สามารถหนีจากคำสาปที่ตามหลอกหลอนเธอจนกระทั่งกระจกนี้กลายเป็นสิ่งที่เก็บรวบรวมความทรงจำและความเจ็บปวดของเธอเอาไว้ เมย์ตกใจคำสาปแต่ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนี่คะ คุณยายมองเมย์ด้วยสายตาที่แปลกประหลาด ไม่ใช่คำสาปแบบที่เธอคิด แต่กระจกนั้นเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกับวิญญาณของผู้หญิงคนนั้น หากเธอไม่หาคำตอบเกี่ยวกับการตายของเธอ วิญญาณนั้นจะไม่ปล่อยให้เธอเป็นอิสระ เมย์เริ่มรู้สึกเหมือนเธออยู่ในที่ที่ไม่สามารถออกไปได้จิตใจของเธอเริ่มสับสน และหนักหน่วง เธอจำเป็นต้องหาคำตอบให้ได้ก่อนที่วิญญาณนั้นจะครอบงำเธอตลอดไป หลังจากที่ได้ฟังคำเตือนจากคุณยายเมย์รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเริ่มจะพังทลายลง เพราะเธอรู้ดีว่ากระจกนั้นไม่ใช่แค่สิ่งของเก่าๆ แต่เป็นสิ่งที่เก็บซ่อนความลับบางอย่างเอาไว้ และถ้าเธอไม่หาคำตอบเกี่ยวกับการตายของผู้หญิงในกระจกวิญญาณนั้น อาจจะไม่ยอมปล่อยเธอไป เมย์ตัดสินใจที่จะหาคำตอบให้ได้เธอเริ่มทำการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับผู้หญิงในกระจก โดยการสอบถามจากคนในหมู่บ้านและค้นหาประวัติของผู้หญิงที่เคยเป็นเจ้าของกระจกนี้จนเธอได้ข้อมูลว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อลิซาและเคยเป็นเจ้าของบ้านที่ถูกไฟไหม้จนเสียชีวิต ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองบ้านของเธอเคยเป็นสถานที่ที่ผู้คนพูดถึงว่าเต็มไปด้วยความเศร้าโศกและวิญญาณที่ไม่ได้ไปสู่ภพภูมิที่สงบสุขขอ เมย์รู้สึกเหมือนถูกดึงให้ไปที่บ้านนั้น เธอคิดว่ามันอาจจะเป็นที่เดียวที่เธอสามารถหาคำตอบเกี่ยวกับความตายของลิซาและวิญญาณที่สิงสู่ในกระจกได้ เมื่อถึงบ้านร้างนั้นเมย์รู้สึกถึงความเย็นเยือกที่อบอวลอยู่รอบตัวเธอเข้าไปในบ้านที่รกร้าง และมืดมิดทุกอย่างเงียบสงัด เหมือนเวลาหยุดนิ่ง แต่ในความเงียบนี้เมย์กลับได้ยินเสียงบางอย่างดังแว่วเข้ามาในหูเสียง ผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้เบา ฮ่าฮ่า ช่วยฉัน ช่วยฉัน เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง และทำให้เมย์รู้สึกขนลุก เมย์เดินไปตามเสียงนั้นจนมาหยุดที่ห้องหนึ่ง ที่มีกระจกโบราณตั้งอยู่เธอรู้ทันทีว่านี่คือลิซา และกระจกนั้นคือที่ที่วิญญาณของลิซาถูกขังอยู่ เมย์ตัดสินใจที่จะถามลิซาให้หมดสิ้นว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ลิซาถ้าคุณได้ยินฉันช่วยบอกฉันว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณและทำไมคุณถึงต้องอยู่ในกระจกนี้ ทันใดนั้นกระจกเริ่มมีแสงจางๆเปล่งออกมาและเงาของผู้หญิงในชุดโบราณค่อยๆปรากฏขึ้นเธอไม่พูดอะไรแต่สายตาของเธอดูเศร้าโศก และเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ฉันถูกใส่ร้าย เธอพูดเสียงเบา และต้องตายเพราะความผิดที่ฉันไม่ได้ก่อ กระจกนี้คือที่ที่ฉันถูกขังไว้ฉันไม่สามารถหลบหนีจากมันได้จนกว่าความจริงจะถูกเปิดเผย เมย์เริ่มเข้าใจเธอรู้ว่าลิซาไม่ได้ตาย เพราะอุบัติเหตุแต่เป็นผลมาจากการถูกใส่ร้าย และถูกฆ่าตาย โดยคนที่ต้องการปกปิดความจริงเมย์จึงสัญญากับลิซาว่าจะเปิดเผยความจริง และช่วยให้เธอได้พักผ่อนอย่างสงบ เมย์เดินกลับไปที่บ้านและค้นหามูลเพิ่มเติม จนสามารถค้นพบหลักฐาน ที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าลิซาถูกฆ่าจริง ๆ และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนั้นมีการปกปิดโดยผู้คนที่มีอำนาจเมย์ติดต่อกับตำรวจ เพื่อให้พวกเขาทำการสืบสวนเรื่องนี้อย่างจริงจัง หลังจากที่ความจริงถูกเปิดเผยวิญญาณของลิซาก็ได้รับการปลดปล่อย และกระจกนั้นก็ไม่มีพลังที่จะหลอกหลอนใครอีกต่อไปเมย์รู้สึกโล่งใจ และเบาลงเหมือนถูกกดดันออกจากไหล่เธอทิ้ง กระจกลงในแม่น้ำอีกครั้งคราวนี้มันไม่ได้ลอยกลับมาอีก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เมย์เรียนรู้ถึงความสำคัญของการไม่ทิ้งปัญหาที่ค้างคาไว้ และการเปิดเผยความจริงไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหนการปลดปล่อยวิญญาณที่เจ็บปวดนั้น ไม่ใช่แค่การทำให้พวกเขาหลุดพ้นแต่ยังเป็นการให้โอกาสตัวเองในการก้าวไปข้างหน้าอย่างสงบสุข และจากนั้นเมย์ก็เริ่มใช้ชีวิตต่อไปอย่างที่เธอเคยฝันไว้